ครับ สวัสดีครับ เรามาดู LS 125R กันครับ นี่เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน เครื่องดีฮะ เครื่องแน่นๆเลย เครื่องซิ่งนะฮะ ระบบไฟก็ย่อมาแล้วนะฮะ ติดแค่ไฟหน้าไฟท้ายนะฮะ มีปั๊ม2ทีกระปุก2ทีแยกปกตินะฮะ ล้อโมลาด 17 17 นะฮะ สีแดง ยางใหม่หน้าหลังเลย งานสีก็สวยครับ ประมาณ 80% ทั้งคัน มีตำหนิการใช้งานนิดหน่อยครับ เนี่ยมันมี หน้ากากร้าว นิดหน่อยครับ โครงไม่มีผุนะ มีตำหนิสีตรงนี้นิดนึง วัดรอบอุดมีเนียมนะฮะ เสื้อ LS ตรงรุ่น ปั๊มหน้านิชินนะ น็อตเลด แกนล้อก็เลดนะคมนะ ซีลโชคหน้าสีทองไม่มีรั่วนะ เนี่ยน็อตฝาแข้งก็น็อตเลดเลยฮะ น็อตแกนอาร์มก็เลด โชคหลังแก๊สซี่นะฮะ ปรับสูงปรับ rebound มีกระปุกแยกด้วย ตัวนี้ตัวแพงเลยฮะ 4,000 ปลายวิทเทียนดัดนะท่อเลด แต่ท่อเป็นของ LBN นะ อาร์มีเนียม ก็ดุมดัมแดด เนี่ย ยางใหม่มากฮะ เนี่ยน็อตเลดก็มีช่วงท้ายมันไม่ค่อยสนิทนะฮะเนี่ย แกนล้อหลังก็เลดน็อตเลดนะ โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือ เนี่ย โคมไม่ผุฮะ สีไม่มีบวมเลยฮะ เนี่ยน็อตเลดเยอะมากครับ ปั๊ม2ที แล้วก็กระปุก2ที กระปุก2ทีเวลาน้ำมัน2ทีมันหมดมันจะไม่มีไฟสีแดงเตือนนะฮะ ลูกค้าต้อง สังเกตดูว่าน้ำมันมัน2ทีมันจะหมดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกติดนะฮะ เพราะว่าชุดสายไฟเขาย่อมาแล้ว เนี่ยเครื่องเงียบมากเลย เนี่ยล้อโมลาด ไม่มีดุ้งนะเช็คแล้ว ยางเหลือ กุญแจดอกเดียวขันได้ทั้งคันเลยนะ มีแค่สวิตช์ไฟปิดเปิดนะ เครื่องน่าจะซิ่งมาแล้ว มันเบิ้ลทีนึงมันสะท้านมากเลย น่าจะโมมาแล้ว เป็นไงครับ จัดจ้านมากเลย วิ่งดีมากครับ บิดติดมือมาก เครื่องซิ่งไม่รู้ว่าทำอะไรมามั่งฮะโอ้แต่ เบิ้ลนิดนึงนี่โอ้สถานมากเลยฮะ วิ่งดีครับ ผมเบาแป๊บหนึ่ง น้ำมันจะหมดแล้วมั้ง น้ำมันหมด เครื่องถือว่าดีฮะ ดีมากเลย ไม่มีดังแล้วก็เบิ้ลสถาน ขี่ให้บิดติดมือมากเลยฮะแรงมาก ก็ขายตามสภาพเลยนะ สำหรับวัยรุ่นที่ชอบหรือ สนใจรัก LS โครงก็ไม่มีปูไม่มีบวมโครงสวย แต่ว่าสีมันก็มีตำหนิการใช้งานนะ เอกสาร เล่มชุดโอนครบนะ ภาษีขาดเกิน ราคาอันนี้เปิดอยู่ที่ 23,900 นะ 23,900 เอาไปซิ่งได้เลยนะ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ จัดส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย สนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะฮะ อะไรแต่งคุ้มฮะ ยางใหม่หน้าหลังท่อเลด โชค แกสซี่มีกระปุกแยกนะฮะ น็อตเลดเกียร์โยง อาร์มโอ้เยอะฮะ มะหนงมะน้ำปั๊มหน้า คุ้มอะอะไรแต่งก็คุ้มละ ประมาณนี้ครับผมรีวิวกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ